ฮู้ดีว่าอ้ายนั้นมักแต่เขา แล้วก็ฮู้ว่าโตน้องคงสู้บ่ไหว ฮู้ดีว่าบ่ควรปล่อยใจให้ไปฮักอ้าย แต่สิเฮ็ดจั่งใดตัดใจบ่ได้สักที เขานั้นนา งามคือนางฟ้าเบื้องบน ส่วนน้องคนจนเป็นคือจั่งดอกหญ้า น้องคงบ่มีสิทธิ์ที่สิไปคว้าใจอ้ายมา เพื่อครอบครองดูแลรักษาเอาไว้ผู้เดียว คงทำได้แค่มอง บ่อาจเรียกร้องให้อ้ายมา พยายามเจอไว้แน่เจ้าของเจ้าต้องไตร่ตรองต้องเจียมตัวเองอย่าห้องอายได้คนเก่งปลอบตัวเองเอาไว้ เพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่ฮู้สาก็ปล่อยเพิ่นสาอย่าได้ใส่ใจจำเอาไว้เฮ็ดดีส่ำใดก็บ่มีค่า เขานั้นนา งามคือนางฟ้าเบื้องบน ส่วนน้องคนจนเป็นคือจั่งดอกหญ้า น้อ งคงบ่มีสิทธิ์ที่สิไปคว้าใจอ้ายมาเพื่อครอบครองดูแลรักษาเอาไว้ผู้เดียว คง ทำได้แค่มอง บ่อาจเรียกร้องให้อายมา พยายามเจอไว้แน่เจ้าของเจ้าต้องไตร่ตรองต้องเจียมตัวเองอย่าห้องเอ่ยแน่คนเก่งปลอบตัวเองเอาไว้ เพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่ฮู้สาก็ปล่อยเพิ่นสาอย่าได้ใส่ใจ จำเอาไว้เฮ็ดดีส่ำใดก็บ่มีค่า พยายามเจอไว้แน่เจ้าของเจ้าต้องไตร่ตรองต้องเจียมตัวเองอย่าห้องเอ่ยแน่คนเก่งปลอบตัวเองเอาไว้ เพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่ฮู้สาก็ปล่อยเพิ่นสาอย่าได้ใส่ใจ จำเอาไว้เฮ็ดดีส่ำใดก็บ่มีค่า เศร้าฮักแล้วหันมา ปลอบใจ ตัวเอง
ขอต้อนรับเก๋จันจิราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพลงนี้มาแนวเศร้า
เออ เศร้าจริงป่ะครับ
จริงค่ะ ร้องไห้เลย
ตอนนี้ยังเศร้าอยู่ไหมครับ
<chuckles> เศร้าค่ะ
ครับผม
ๆตอนตอนร้องตอนเข้าห้องอัดนี่ร้องไห้ไหมคะ
แอบร้องไห้เลยค่ะ <chuckles>
อุ้ย
<laughs> ยังแอบร้องไห้อยู่
ชื่อเพลงว่าเซาไห้สา
ค่ะ
อ่าแปลว่าอะไรครับ
ก็หยุดร้องไห้ อย่าร้องไห้เลย อะไรเงี้ย บอกตัวเองค่ะ
อย่าร้องไห้เลย
ใช่
หยุดร้องไห้เธอสามีเพราะมีคำว่าสาอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
<laughs>
เซาไห้สาเลิกร้องไห้เธอสามีฉัน
ฮะทำไมคุณแปลได้เป็นแบบนี้เลย
อ๋อเหรอ หนูแถเหรอคะหนูแถไปนิดนึงเนาะ
หยุดร้องไห้เถอะอย่างเงี้ยเหรอครับ
อืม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 
ค่ะ
ผมทำไมต้องร้องไห้อ่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราทำดีกับเขา ทำดีทุกอย่าง แต่ว่าเขาก็ไม่สนใจเรา อะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นการบอก
ครับ
ตัวเองนะคะแบบ
<chuckles>
ครับผม
ว่าเป็นประสบการณ์จริง
ค่ะ <chuckles> ประสบการณ์ตรงเลยค่ะ
จริงปะคะเนี่ย
จริงเหรอ
<chuckles>
อุ้ยดิฉันเดาเอานะคะ
เดาถูกค่ะ
โอ้ย
ฮะ โอ้โหแบบนี้หน้าตาแบบนี้ใครทำร้ายอะไรคุณครับ
ผู้ชาย ผู้ชายทิ้งได้ยังไงคะเป็นเรื่องราวเป็นยังไงถึงถึงต้องเซาไห้สาค่ะ
ครับ
ก็ทำดีกับเขาทุกอย่างเลยค่ะอะไรอย่างงี้
อืม
แต่แบบเขาก็ไม่เคยสนใจเรา
เต็มที่ด้วย
ใช่
เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังสิ
เจ็บมากค่ะร้องไห้เลยอะไรอย่างงี้
อ่า
แต่ว่าตัวเองต้องสู้
แล้วมี ต้องสู้ต้องแข็งแกร่งค่ะ
ค่ะ
เพลงนี้ครับ
ยังไงคะ
อย่างที่ทราบกันนะฮะได้แป้งเมษาเป็นคนแต่ง
ใช่ค่ะได้
เป็นคน
ให้
น้องแป้งเมษาเป็นคนแต่ง
แต่ง
ครับผมตอนแป้งเอาเพลงมาให้เรา
ให้ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงครับ
ก็ชอบเลยค่ะ ฟังครั้งแรกชอบเลย
ชอบเลย
ครับตอนนั้นกำลังแผลสดๆเลยป่ะครับ
ค่ะ แผล แผลเปื่อยแล้วค่ะ
เปื่อยแล้วใกล้จะดีขึ้นแล้ว
<laughs> ฮะ
คือคือกำลังสงสัยว่าพอแป้งแต่งใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ร้องเอง
ฮะ
มาเป็นน้องเก๋ร้อง ตอนนั้นเป็นยังไงคะทำไมถึงมาเป็นเราร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อันดับแรกนะคะ ก็มีพี่จาค่ะ พี่จาแทนไทยนะคะ
ครับ
เป็น คนชักจูงเข้ามาค่ะ เรารู้จักกันก่อนก็
อืม
ชวนชักชวนมาอยู่ ร่วมค่ายด้วยกันเป็น
ในค่ายอืม
ครับ
ครอบครัวเดียวกันค่ะ บั้งไฟเรคคอร์ดของเรานะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ได้ฟังเพลงค่ะ
อื
ครั้งแรกก็ชอบเลยค่ะ
ม
ตอบตกลงเลย
อืมเขาไปเห็นเราที่ไหนคะเขาถึงชวนเรามาเข้าค่าย
ครับ ฮะ
คือ อันดับแรกที่รู้จักกับพี่จาก็เรา ทำงานแตรวงด้วยกันค่ะ ร้องเพลงอะไรอย่างนี
อ๋อเป็นสาวแตรวง
้ ร่วมงานใช่ค่ะ ร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ
ครับร้องอยู่แต่วง
ใช
แตรวง
รถ่แห่อะไรเงี้ยเหรอครับ
รถแห่งานแต่งงานบวช
ครับ
ค่ะ
เราทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้อง อ๋อ
เขาคงไม่ไปตีกลองหรอกพี่ป้างค่ะ
<laughs>
<laughs> ผมก็ไม่แน่ไงผมก็
พอ ค่ะ
อ๋อ
ศิลปินเรามากความสามารถทุกคน
<chuckles>
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะ
ฮะเผื่อจะเป็นสาวรำอย่างนี้
สาวรามอ๋อแต่มาเป็นนักร้อง
เออ เป็นคนที่ไหนครับ
เกดเป็นคนสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
ใช
แต่ร้องออกอีสาน
่
เมื่อกี้พูด
<laughs> ใช่ ชื่นชอบค่ะ
เมื่อกี้พูดกันอยู่ อยากรู้นะคะ
ค่ะ
ถ้าแบบเป็นคนสมุทรปราการใช่ไหมร้องเพลงอีสาน
ค่ะ
หาผัวอีสานค่ะหนู เขาจะสอนเขาอุ้ยเขาจะสอนและภาษาเราได้ดี
<laughs> ได้เหรอคะ
สำเนียงอะเหรอครับ
ถูก
สำสำเนียงได้ดีเลยนะคะ
แมนแล้ว
<laughs>
นะฮะ
<laughs> ฝากหน่อยฝากถึงแฟนๆหน่อยละกันครับ
ก็ขอบคุณพี่รุ่งนะคะ
ค่ะ
สุริยา ขอบคุณพี่ต้าฮาเร่นะคะขอบคุณ
ครับ
บั้งไฟล้านเรคคอร์ด ครอบครัวของเราที่ทำให้เก๋มีวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณเก๋จันจิรามากๆครับขอบคุณ
Okay.
ขอบคุณค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนครับตุ๊กตาหนูเผือก
ยังรอ
ฮะน่ารักน่ารักครับกติกาจะเป็นอย่างไรไปชมครับ มาถึงในช่วงนี้ครับคำถามเพื่อรุ่นรับพวงกุญแจหนูเผือกในรายการเฮสนั่นลั่นทุ่งประจำสัปดาห์นี้ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ถามว่าศิลปินท่านไหนครับในสัปดาห์นี้มีจินตลาภูลาภเป็นศิลปินต้นแบบตอบคำถามมาที่แท็บชุมชนใน YouTube เฮสนั่นลั่นทุ่งนะครับผู้ที่ตอบถูก สิบ อันดับแรกเท่านั้นครับรับไปเลยครับพวงกุญแจหนูเผือกน่ารักน่ารักส่งตรงถึงบ้านเลยครับ โอ้โห อยากได้ไหมครับ
น่ารักเหมือนกันเลยหนูเผือกกับอันน้องเก๋น่ารักเหมือนกันเลย
ฮะ น้องเก๋นะ กด subscribe อย่างใน YouTube ของเราเฮสนั่นลั่นทุ่งครับ
ค่ะ
ต้องกดต้องกดนะฮะ
ไปกดนะครับ
ค่ะ
ดูย้อนหลังกติกากิจกรรมอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยเพราะเราคือรายการอะไรนะคะ
ฮะ รายการอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ
อืม
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ
โอเคโอเคนะฮะ
นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเจอกันใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแบบนี้ก่อนทานข้าวเที่ยงครับวันนี้พวกเราลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใจตัวเอง
เศร้าไปทำไมแค่คนมันบาดใจ คันมันมีคนใหม่เฮาก็มีได้คือกัน คิดหลาย
ภายในหนึ่งเดือนยอดวิว สิบห้า ล้านวิวนะครับผม
เนี่ยชอบเขาเลย
ฮะ
ตามเขามาติดๆเลย TikTok เขาอุ้ยเขาเขาฮอตในนั้นมาก
ครับ
ทดสอบหน่อยครับ
จะเศร้าไปทำไมคนมันเบิดใจ แต่มันมีคนใหม่เขาก็ไม่ได้คือกัน
เฮ้ เฮ้เออ
เออเก่งมาก
เคยคิดอยู่บ่ว่าคนที่โดนทิ้ง มันเจ็บจนว่าติ่งคิงบ่ได้ แต่ถ้าเจ้าเลือกแล้วอ้ายก็สิไป บ่กวนใจนาง